สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Tar OldSailor นะครับวันนี้ก็กลับมากับ trick นะครับ Lumafusion นะครับวันนี้เราก็จะมาทำนะครับโซเชียลมีเดียนะครับ Lower third นะครับอะไรตามนี้นะครับเยอะๆเลยครับก็มีหลายแบบนะครับก็คือผมก็ทำไฟล์ PNG นะครับเป็นรูปภาพมาให้ทุกคนแล้วนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะหายากนะครับพวก Material พวกนี้นะครับคือผมก็เลยตัดสินใจทำซะเลยเอาแบบหลายๆแบรนด์โซเชียลมีเดียนะครับก็สำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เงี้ยก็ได้แบบเอาไปขึ้นโชว์นะครับตอนขายของหรือว่าคนปกติทั่วไปครับทำ channel อะไรทั่วไปธรรมดานะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมทำคลิป Lumafusion น้อยลงนะครับก็ไม่ได้น้อยลงนะครับก็คือไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับคือหมดมุกแล้วจริงๆเนี่ยถ้าทุกคนดูที่ playlist นะครับมันมีประมาณ40วิดีโอแล้วนะครับถ้าใครหัด Lumafusion ใหม่ๆเนี่ยครับแล้วก็รับชมช่องนี้เป็นครั้งแรกก็ลองกดชม playlist ดูนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ช่องนะครับ ที่ไหนสักแห่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับว่าเราจะทำไอตัวโซเชียลมีเดีย Lower third เนี่ยยังไงกันนะครับเอาแบบง่ายนะครับเราไม่ทำแบบยากๆมากแต่ก็คือจะพยายามให้มันดูดีนะครับดูแบบเข้ากับปี 2021 นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับก็เข้ากันอยู่ใน Lumafusion เรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าจะเข้ามากันแล้วโอเคก็นี่ครับก็คือที่ผมทำก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะ มีโลโก้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีตัวหนังสือนะครับ มันก็จะมีการสลับให้เป็นรูปโปรไฟล์เราด้วยนะครับผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจดีนะครับให้เห็นรูปโปรไฟล์ด้วยแบบบางทีเขา search แค่ชื่อนะครับมันขึ้นแบบชื่อคล้ายๆกันเยอะนะครับแต่ถ้าเขาเห็นรูปด้วยว่าหน้าเราหน้าโปรไฟล์เราเป็นอย่างนี้ก็อาจจะเลือกได้ง่ายขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้ก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆนะครับที่ใส่เข้ามาเนี่ยครับก็จะมี layer พวกนี้นะครับทุกคนสามารถไปโหลดมาได้นะครับที่ผมตัดไว้ให้นะครับก็ ให้มาที่นี่ครับด้านบนนะครับจุด3จุดนะครับตรงกลาง Import Media นะครับแล้วก็เลือกไปที่ โฟลเดอร์นะครับที่ผม ให้ไว้แล้วก็ดาวน์โหลดจะดาวน์โหลดไปเก็บที่ Google Drive ของตัวเองก็ได้หรือว่า Dropbox อะไรก็ได้นะครับใน Cloud นะครับก็ สมมุติเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ มันก็จะเจอนี่ครับพวกไฟล์ต่างๆนะครับโอเค IG เดี๋ยวผมจะใช้ IG บ้างก็เลือกนะครับทั้ง4อันเลยนะครับแล้วก็กดนี่ครับ ลูกศรนะครับ drop down นะครับด้านขวานะครับมันก็จะดาวน์โหลด media เข้ามานะครับตรงนี้เราก็ สามารถใช้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องลิขสิทธิ์อะไรนะครับเพราะว่าผมก็ตัดมาเองนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรโอเคเดี๋ยวเราสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับตั้งชื่อของเรานะครับอะไรก็ได้นะครับ frame rate ผมอาจจะใช้เป็นสัก กลางๆนะครับเป็น30 frame per second ก่อนก็ได้นะครับผมไม่ใช่ปัญหานะครับเวลาเราไปใส่อันไหนก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันเองนะครับ โอเค ก่อนอื่นให้เอาเจ้าตัว แถบที่คิดว่าจะอยู่ด้านล่างสุดก็คือไอ้แถบสีนี้นะครับ ผมจะเอาไว้ layer แรกนะครับ แล้วก็รองลงมาก็คือเจ้าตัวสีขาว ใครจะใช้ก็ใช้นะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้ามันมีสีขาวตัดมันก็จะทำให้แบบตัวหนังสือมันเด่นขึ้นนะครับ แล้วผมก็จะเอาตัวหนึ่งคือตัวแถบนะครับ เอาไว้วิ่งนะครับ ใครถ้าจะใช้ก็เอาลงมาหรือถ้าไม่ใช้ก็วางมันไว้ที่เดิมนะครับ อะไรประมาณนี้ เราก็ได้4 layer นะครับ ลงมาที่ไทม์ไลน์ของเรา ก่อนอื่นให้เราสเกลก่อนนะครับ ว่าไซส์ที่ต้องการของเราจะเอาอะไร แต่โลโก้ผมก็จะเอาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราตั้งมันไว้ตรงกลางนี่แหละ เพราะว่า เดี๋ยวเวลาเราจะใช้เนี่ยเราค่อย Export ออกไปนะครับ เดี๋ยวค่อยไปปรับขนาดอีกทีนะครับ โอเค ปรับแกน X นะครับ ก็จะปรับมาไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ ตัวแถบล่างสุดนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาเลยนะครับ สเกลลงลองดูนะครับ ถ้ามองไม่เห็นก็ปิด layer อื่นไปก่อนนะครับ นี่ครับ ว่าเราจะเอา ให้มัน แบบว่าขนาดประมาณไหนนะครับ โลโก้ของเรา ผมก็คิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วครับ ถ้าใครจะ Copy เป๊ะๆก็ลองดูนะครับ 70 แล้วกันครับ 70 นะครับ โอเค 75 ก็ได้อยู่ครับ สวยดี นี่ครับ ผมก็จะได้ 2 ท่อนนี้มาก่อนนะครับ แล้วเราจะมาปรับท่อนที่ 3 นะครับ ก็คือสีขาว ไม่งั้นเราก็ Copy การตั้งค่าเนี่ยเข้าไปใส่ได้เลยนะครับ ให้กดแท็บมาที่ layer แรกนะครับ ก็เป็นแถบสีนะครับ ให้มาที่รูปแฟ้มตรงข้างล่างตรงกลางนี่นะครับ กด Copy 1 ทีนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ ไปใหม่นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องกดหลายรอบ แล้วก็ทีนี้ก็กด Copy ได้เลยครับ แล้วก็มาที่ช่องนี้นะครับ กด Paste ได้เลยครับ แล้วก็เปิดดูเนี่ย มันก็จะย่อตามให้เราอัตโนมัตินะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ก็กดนี่ครับ Paste ก็จะย่อให้เราเล็กๆเหมือนกันนะครับ แต่ไอตัวขีดเล็กๆนี่ผมจะปิดไปก่อนนะครับ เรายังไม่ได้ใช้ เราจะใช้พวกนี้ก่อน โอเค ให้เราจินตนาการนะครับ ว่าเราอยากให้ไอตัวโลโก้เนี่ย ก่อนอื่นเนี่ย โลโก้เราอยากให้มันเด้งขึ้นมายังไงนะครับ โลโก้เนี่ยเราอยากให้มันเด้งขึ้นมาหรือว่าให้มันขึ้นมาจากด้านล่างหรือข้างๆ หรืออะไรเราก็สามารถทำได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างว่า มันมาจากด้านล่างแล้วกัน โอเคนะครับ กดสร้าง keyframe ไป1ครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ ถ้าใครอยากได้ มาจากด้านบนก็ position Y เลื่อนมาด้านซ้ายนะครับ แต่ผมจะเอามาจากด้านล่างนะครับ ปุ๊บ ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้านะครับ ก็ดูนะครับว่าเราอยากให้ความเร็วมันเท่าไหร่เนี่ยของผมเอาสัก10เฟรมนะครับ แล้วก็ให้มันกลับมาที่เดิมนะครับ แต่ผมจะให้มัน rotate นิดนึงนะครับ ให้มันดูมีลูกเล่นหน่อยนะครับ แบบมันจะขึ้นมาปุ๊บ พอถึงเสร็จปุ๊บแล้วผมจะให้มัน rotate กลับมานะครับ ผ่านไปอีกสัก5เฟรม นี่ครับ ก็เลื่อนมาเป็นเฟรมที่15นะครับ แล้วผมก็จะเลื่อน rotate ฝั่งนี้ แล้วก็มาที่ 20 แล้วก็จะ reset นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาค่อยๆมาแบบ มันไม่ได้มี motion เดียวที่ขึ้นมาเฉยเลยนี่แบบขึ้นมาแล้วมีโยกนิดๆนะครับทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะครับ โอเค หลังจากให้มาที่ keyframe สุดท้ายนะครับ ตรงนี้เราจะเอาตัวเนี้ย เราก็จะมาใช้ตัวนี้แหละ อยู่ที่ว่าเราอยากให้มันออกมายังไงนะครับ จะเลื่อนหรือจะย่อก็ได้นะครับ เนี่ย ถ้าย่อขนาดมันก็จะเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ผมอยากจะให้มัน เอาไงดีแบบเลื่อนออกมาดีกว่าไหม ก่อนอื่นผมเอางี้ดีกว่า คือเอาให้มันอีก step หนึ่งให้มันดูแบบน่าสนใจมากขึ้นก็คือ ผมอยากจะ พอมาถึงตรงนี้แล้ว โอเค ให้เด้งมาที่ keyframe นี้ก่อน ผมอยากจะ ยังไงอ่ะ ให้มันเลื่อน ถอย 1 แล้วก็ให้ตัว IG มันส่งออกมา โอเค มันจะได้แบบ มีอะไรมากขึ้นนะครับ ผมจะมาที่ 23 24 ก็ได้ โอ้ยผิดนะครับ ต้องมาที่แกน x นี่ครับ ปุ๊บ เด้งออกมาแล้วปุ๊บ พอ 24 แล้วผมจะมาสัก อีก 3-4 เฟรมนะครับ เป็น 28 ก็ กลับมาที่เดิม ที่เดิมตรงไหนจำไม่ได้นะครับ แต่ก็ดูแอนิเมชันมันก่อน ถ้าใครจำไม่ได้ว่าที่เดิมมันอยู่ตำแหน่งไหนให้เลื่อนมาดู keyframe สุดท้ายนะครับ อยู่ที่ 50.8 นะครับ โอเค ผมก็ต้องเลื่อนมา 50.8 อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่ก็พยายามฝึกใช้เจ้าพวก ไอ้ keyframe พวกนี้นะครับ เวลาเราใช้เยอะๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราทำอย่างอื่นได้สะดวกนะครับ แต่ผมอยากให้มันมีลูกเล่นอะไรเยอะๆหน่อย เพราะว่า มันจะได้ดูไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเราทำใน Lumafusion เนี่ย มันไม่สามารถใส่อะไรได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามใส่พวกนี้เยอะๆ โอเค ผมก็ได้ประมาณนี้ ปึ๊บ เวลามันส่งออกมาเนี่ยครับ ผมอยากให้ เจ้าตัว อันเนี้ยวิ่งออกมานะครับ ไอตัวแถบ ปั๊บ แล้วเราก็จะมานี่ครับ แถบด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็ กด keyframe ไปหนึ่งทีนะครับ โอเค กดย่อ ไม่เอาย่อดีกว่านะครับ โอเค เอาใหม่ครับ ทุกคนกด reset มันนะครับ กด undo ดีกว่าครับ โอเค ให้ลบ keyframe ไปก่อนนะ ผมเอาแบบ crop ดีกว่า โอเค สร้าง keyframe นะครับ ตรงนี้แล้วก็ crop กลับมาได้เลยนะครับ ลากที่หน้าจอ crop หายเลยนะครับ ปั๊บ แล้วก็เลื่อนมาอีกนิดหน่อยนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ ลองเปิด crop ดู โอเค แล้วลองเล่นดู นี่ ตึ๊ก ผมว่ามันออกมาช้าไป ออกมาช้าไปนิดนึงนะครับ ผมอยากให้เด้งปุ๊บแล้วออกเลยอะไรเงี้ย เอาใหม่ เข้ามาดูที่เฟรมนี้นะครับ เราก็ต้องเริ่มให้เร็วขึ้น กดบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดลบ keyframe นี้ออกไป นี่ครับ มันก็จะเริ่มเร็วขึ้น ปั๊บ นี่ได้แล้ว แล้วทีนี้เราจะเอาสีขาวออกมานะครับ เปิด layer สีขาว โอเค สุดตรงนี้ สุดตรงนี้แล้วนะครับ ก็ปรับขนาดปรับนี่ก่อนครับ ขนาดรู้สึกว่าขนาดเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้แหละที่เราจะเริ่มให้สีขาวมันออกมา แล้วแต่เราว่าให้มันขึ้นมาจากข้างล่าง หรือว่าให้มันมาจากข้างๆก็ได้นะครับ แต่อย่างนี้ผมว่า ผมอยากให้มันขึ้นมาจากข้างล่างดีกว่านะครับ หรือว่ามาจากข้างบนมันน่าจะดูเท่กว่าครับ โอเค crop เหมือนเดิมนะครับ มาที่เมนู crop นะครับ แล้วก็กดบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ crop ไปก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนมานิดหน่อยนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ uncrop นะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ลองเล่นดู นี่ เป็นไงล่ะ อะไรประมาณนี้ครับ อะไรประมาณนี้ เราก็ได้แอนิเมชันอะไรประมาณนี้มา ชุบ ก็ดีกว่าแบบเลื่อนไปเลื่อนมาธรรมดาเนาะ อันนี้ยังพอมีลูกเล่นบ้าง เดี๋ยว งั้นเอาใหม่ เดี๋ยวเราลองใช้ transition ช่วยดู โอเค ลบ keyframe ทั้งหมดออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ undo crop ออกไปทั้งหมด นี่คือ ปุ๊บสุดตรงนี้ใช่ไหมครับ เราเลื่อนนี้กลับมาสุดนี้เลย ปุ๊บ โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือเราเป็นการทดลองไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ คือเป็นการเรียนรู้ของเราด้วย โอเค ไปที่ transition นะครับ ลองดูว่าอะไรมันเจ๋ง ขอดูสไลด์หน่อย ลากเจ้าตัวสไลด์ลงมา นานไปนิด ขอแบบสไลด์นิดเดียวปั๊บ ปุ๊บ ไม่เจ๋งเท่าไหร่ แต่ก็ เอ้ย มันก็ ไม่แย่นะ แต่ถ้าเราลองแบบให้มัน นานกว่านี้ เร็วไปครับ ว่าเร็วไป อยากให้มันค่อยๆออกมาครับ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ โอเค ลบไปก่อน ลบไปก่อน เดี๋ยวเราลองใช้ตัวอื่นดู ตัวไหนมันแบบ น่าจะเจ๋งครับสำหรับเรา เฮ้ย อันนี้มาแบบ เอ้ย มันมาแบบไม่ธรรมดาครับผู้ชม เฮ้ย นี่ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ แต่เดี๋ยวขอดูแบบ อาจจะมีอะไรที่เท่ๆกว่านี้นะครับ ถ้าอันนี้ เฮ้ย เอาเรื่องอะ มาแบบเล่นใหญ่มาก เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย แต่มันไม่เต็มจอนะครับ มันจะไม่เต็มจอ แต่มันเท่มากครับ เอาขึ้น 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 อันนี้คือถ้าเราใช้อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปสร้าง keyframe ไง อุ้ย นี่ขึ้นมาไกลไป ขึ้นมาจากด้านล่างเลย มันต้องมีขึ้นแบบใกล้ๆอ่ะ ผมว่า ลองอันนี้ดูครับ อย่างเงี้ย มันต้องมาอย่างนี้ มันดูเชยครับ ผมว่า ซูมเองไง ซูม ซูม อุ้ย อลังการครับ เอาเรื่อง โอเค เอาอันง่ายๆแล้วกันครับทุกคน เนี่ย เฮ้ย แบบนี้ได้อยู่ครับ มาแบบเฉียงๆ เฮ้ย แบบนี้ได้ครับ แบบนี้ผ่าน เอานี้เลยครับ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ เจ้าตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวเลื่อน layer นี้ขึ้นมานะครับ เราต้องการตัวหนังสือ ไว้ layer นี้ โอเค พอสีขาวสุดปุ๊บ เราจะให้ตัวหนังสือมาแล้ว ก็กดนี่ครับ กดบวกนะครับ Overlay Title นะครับทุกคน แล้วก็เข้าไปนะครับ Double Tap เข้าไป ให้มาที่ตัว T นะครับ ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็เข้าไปพิมพ์เลยก็ได้อะ พิมพ์ ชื่อโซเชียลมีเดียของเรานะครับ SAILOR นะครับ เปลี่ยนสีตัวหนังสือหน่อยครับ เพื่อให้มองเห็น เราจะใช้เป็นสีแบบคุมโทนก็ได้นะครับ กับเจ้าตัว Instagram ของเรา หรือว่าจะใช้สีดำมาเลยก็ได้ ใช้สีดำมาเลยดีกว่า ง่ายๆดี ปรับฟอนต์นะครับ สามารถดาวน์โหลดฟอนต์อะไรมาใส่ได้ ตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้ก็ปรับขนาดนะครับ opacity ไม่ใช่นะครับ ปรับขนาดของเรานะครับ ให้เรียบร้อย ขนาดอยู่ที่ นี่ แล้วก็ปรับ position นี่ครับ ของผมก็จะได้ประมาณนี้ แต่เราอยากให้มันรีวิวเท่ๆหน่อย อยากให้มันแบบ เนี่ยค่อยๆออกมากับพร้อมกับเจ้าตัวนี้นะครับ ไปไหนแล้วปิด layer ไว้อยู่นะครับ เนี่ยครับผมอยากให้มัน ไอตัวสีขาวเนี่ยวิ่งปุ๊บแล้วก็โชว์ตัวหนังสือนะครับ โอเคเราเข้าไป animate ตัวนี้ก่อนนะครับ ให้เข้าไป edit นะครับไอตัวแถบนี้ก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่สไลด์มันออกมาเฉยๆนะครับ มาที่แกน x นะครับ ให้สร้าง keyframe นะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านหน้านะครับ ตาม เอาความเร็ว ก็แล้วแต่ว่าเราอยากให้มันวิ่งเร็วหรือวิ่งช้านะครับ ก็จะเลื่อนออกมาข้างนอกเลย อะไรประมาณนี้ เราลองเล่นดูนะครับ ว่ามันวิ่งเร็วไหม ก็ไม่ได้เร็วมาก โอเค งั้นเริ่ม มาเริ่มที่ keyframe แรกนะครับ ให้ไปที่ layer ตัวหนังสือเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ผมจะ trim layer นี้ออกมาเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เราจะมาที่ นี่ครับตัวหนังสือปุ๊บ ให้มาที่นี่ครับซ้ายล่างนะครับ Fit Frame and Fit นะครับ มาที่ Cropping นะครับ แล้วก็เริ่มเล่นนะครับ เลื่อนเฟรมนะครับ เลื่อนดูนะครับ ว่าตรงไหนมันมาคร่อมตัวหนังสือแล้วก็ให้เริ่ม นี่ครับ รอสักครู่นะครับ ขอ reset ก่อน โอเค นี่ครับ พอมันมาคร่อมตัวหนังสือปุ๊บ ให้กดบวกไปหนึ่งทีนะครับ กดสร้าง keyframe แล้วก็ เลื่อนมานี่ครับ ตรงนี้สุดท้ายแล้วก็ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะมาหยุดก็เลื่อนตัวนี้ตามไป เราก็จะได้แอนิเมชันนะครับ เป็นแบบนี้ นี่ เฮ้ย มันดูดีนะครับ ดูดีกว่าตัวอย่างที่ผมเอาให้ดูเมื่อวานนะครับ ใครที่ดูในกลุ่ม Lumafusion ถ้าใครยังไม่กดเข้ากลุ่ม Lumafusion ก็กดนะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ ใน description โอเค เราได้มาแล้ว เดี๋ยวยืดไอ้พวกนี้ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะจบมันแล้ว โอเคครับ ใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มีความอดทนเพื่อการเรียนรู้ของเรานะครับ อย่าคิดมากนะครับ ผมไม่ได้ดึงเวลาเพื่ออะไรนะครับ ไม่ได้อยากจะทำให้มันยากด้วย แต่อยากจะใส่ลูกเล่นเยอะๆ ให้ทุกคนเข้าใจการทำงานของ keyframe นะครับ ของการ crop ของการเลื่อน position ต่างๆนะครับ เพื่อจะได้เอาไปประยุกต์ใช้นะครับในคลิปอื่นๆนะครับ เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่จะไปต่อก็คือเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมบอกว่าก่อนเริ่มคลิปนะครับ ผมบอกว่าผมจะแนะนำวิธีการใส่รูปด้วยเพื่อแนะนำตัวเองนะครับ ว่าโปรไฟล์เรามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ผมอัดไปจนจบแล้วแหละ แล้วผมกลับมาดูตอนผมตัดต่อเฮ้ยเราไม่ได้แนะนำวิธีใส่รูปโอเคก็เลยเนี่ยครับเดี๋ยวกลับมาแนะนำวิธีใส่รูปหน่อยนะครับ ซึ่งมันจะไม่ได้ขัดกับอะไรกับขั้นตอนการจบที่เราจะดูต่อไปนะครับ ก็นิดเดียวแค่นั้นเองครับ ก็ เข้ามานะครับ ในส่วนของเนี่ยก็ให้เราไปเอารูปนะครับ จะเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะครับ รูปที่เราเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นวงกลมก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้เป็นวงกลมได้มันก็จะสอดรับกับบางโลโก้นะครับ ที่เราใช้เป็นวงกลม แต่ถ้าโลโก้เราใช้เป็นสี่เหลี่ยม เราก็ใช้รูปเป็นสี่เหลี่ยม มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเอารูปผมลงมา ก็เอารูปผมมานะครับ มาวางนะครับ แล้วก็มาปรับขนาดนะครับ ให้มันเท่ากันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งให้มันเท่ากันนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ปุ๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็ช่วงไหนที่ผมอยากจะเอาลงนะครับ ผมก็แค่ไปตัดนะครับ ตรงโลโก้นะครับ จะให้ลงกี่วิก็ตัดประมาณนั้นนะครับ แล้วผมก็ลบตรงนี้นะครับ แล้วก็เอารูปเนี่ยมาใส่แทนนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็สอดเข้าไปตรงกลางเลย นี่ครับ มันก็จะได้เอฟเฟกต์เราเปลี่ยนแต่เราจะเปลี่ยนเป็นแบบใช้ transition ก็ได้นะครับ อย่างที่ผมทำในตัวอย่างนะครับ ก็คือผมใช้เป็นซูมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมจะเลื่อนตรงนี้ครับเข้ามานะครับ จะเห็นว่าซูมเนี่ยมันใช้เวลา1วินาทีเลย มันนานไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราย่อมันลงมาเหลือสัก8ก็ได้นะครับ อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยครับ มันก็จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะเอาแบบ เนี่ยครับ ออกมาประมาณนี้ แล้วก็เอาลงมาใหม่นะครับ แล้วก็ย่อมันลงมาเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ8เท่ากัน เนี่ยครับ เราได้เอฟเฟกต์อย่างนี้แล้วนะครับ นี่ครับ สุดจะ modern นะครับ ไม่ไก่กาครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการจบกันต่อนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเราจะจบมันแล้ว ปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็เลื่อนกลับใช่ไหม เราจะเลื่อนกลับ โอเค มาเล่นตัวนี้ก่อน ก็กดสร้าง keyframe ไป1ครั้งนะครับ กดบวกลงไปแล้วก็ position มันกลับนะครับ ปั๊บ เฮ้ย เลื่อนไปข้างหน้าก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวให้มันกลับไปที่เดิมก่อน โอเค กด reset นะครับ เราสร้าง keyframe ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็เลื่อนกลับ ขออภัยด้วย เห็นไหมครับว่าทำไมเราต้องเรียนรู้นะครับ พวกนี้มันค่อนข้างจะใช้แล้วต้องใส่ใจกับมันหน่อยนึง บางทีเราลืมเลื่อนลืมกด แล้วก็งงว่าทำไมเอฟเฟกต์มันใช้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เราก็ลองเลื่อนดูมันก็ปุ๊บเลื่อนกลับนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาหยุดที่ โอเคเราเข้าไปในตัวหนังสือเลยตัวหนังสือชื่อเรานะครับ ก็เล่นทีละเฟรมโอเคเริ่มเลื่อนแล้วเราหาที่มันเริ่มเลื่อนแล้วก็ สร้างโอ้ยไม่ใช่ให้เข้าไปที่ cropping นะครับ พอมันเริ่มเลื่อนตรงนี้นะครับเริ่มสร้างจุดไปนะครับแล้วก็เล่น ไปทีละเฟรมก็ได้นะครับแล้วก็เลื่อนออกเหมือนเดิมนะครับปั๊บ ทีนี้มันก็จะได้แล้วนี่ครับก็ลองเล่นดู เนี่ยครับ แล้วก็กลับ ตรงนี้พวกนี้มันจบแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถทิมมันออกไปได้เลย เราไม่ต้องการให้มันยาวมากพวกนี้เพราะว่าเวลาเรา เอาพวกโลโก้อะไรออกเนี่ยมันจะเห็นนะครับ โอเคเรามาที่ layer สีขาวตรงนี้ เราจะเอามันออกยังไงครับก็ มันมาทางไหนก็เอามันกลับไปทางนั้นก็ได้ครับ เราใช้ตรงไหนเอ่ย ก็มาหยุดที่เฟรมนี้นะครับ โอเคทิมกลับมานะครับแล้วก็ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ก็เลื่อนตรงนี้ออกมาหน่อยนะครับ ปั๊บอะไรประมาณนี้ แล้วก็เล่นคลิปดูนะครับ พออันนี้มันจบไปแล้วก็เป็นทีของไอตัวด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าเราจะเอาโลโก้ดูดมันกลับโอเคผมว่าเท่ ผมว่าใช้ได้ก็มาที่โลโก้นะครับ กดบวกไป1ครั้งนะครับ แล้วก็เล่นไปข้างหน้าสัก 3-4 เฟรมนะครับผมก็จะ เด้งมันออกมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็มาข้างหน้าอีก 3-4 เฟรมนะครับแล้วก็กลับไปที่เดิมของผม ก็จะกลับมา 50.8 นะครับตามตำแหน่งเดิม แล้วก็จะลองเล่นดู ตึ๊ก จังหวะนี้ที่กำลังโยกกลับผมอยากให้ไอตัวเนี้ยหดเข้ามาเลยนะครับไปที่ cropping เหมือนเดิมนะครับกดบวกไป1ครั้งแล้วก็เลื่อนเฟรมมาด้านหน้านะครับแล้วก็ crop มานะครับให้หมดเลย เราก็ได้แอนิเมชันแบบนี้นะครับ ชุบปุ๊บเด้งออกมาปั๊บ โชว์นิดนึง อะไรประมาณนี้นะครับ พอเข้ามาสุดแล้วก็ เดี๋ยวโยกหัวออกครับกดบวกไป1ครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าสักนิดนึงนะครับผมจะเลื่อนมาสัก 3-4 เฟรมนะครับแล้วก็ โยกนิดนึงนะครับสาย แล้วก็ จะมาด้านหน้านะครับสัก 3-4 เฟรมนะครับแล้วก็กด ขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึงลีลาเยอะนะครับไม่ออกสักทีนะครับ แล้วก็กดออกมานะครับ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองเล่นคลิปดูนะครับ มาครับปึ๊บปึ๊บ นี่ เป็นไงบ้างครับ เจ๋งครับ บอกได้เลยคำเดียว ก็พอมันหายไปแล้วก็ นี่ครับทริมคลิปไปเลยครับตัดออก แล้วก็ผมจะบอกวิธีการ Export นะครับเก็บออกไปใช้นะครับก็มาที่เมนูนี้นะครับ Export นะครับมาที่ Movie นะครับ Photo นะครับแล้วก็มาตั้งค่าตรงนี้ครับ File Format นะครับ ถูกแล้วนะครับตรงนี้ มาที่ Video Codec นะครับให้มาที่ HEVC with Transparency นะครับก็จะเป็นการ Export วิดีโอที่ไม่มี background ออกไปให้เรานะครับ โอเค ตรงนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยกด Export ครับ เห็นไหมครับว่าไม่ได้ยากมากนะครับแต่คือผมพยายามทำให้มันยากนิดเดียวเพื่อจะอยากให้ทุกคนเรียนรู้การใช้ keyframe นะครับใช้ transition ต่างๆนะครับมันจะได้แบบ มันได้ดูมีอะไรมากกว่าการที่ทำอันนี้ให้มันดูธรรมดามากเกินไปนะครับ โอเคหลังจากที่เรา export ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ ลองนะครับเราจะลองเล่นดูกับคลิปอื่นโอเคสมมุติผมมีคลิปเกมอยู่นี่ ผมจะเอามาใส่ใช่ไหมครับผมจะเอามาใส่ก็ไปที่ Photo นะครับ นี่ครับไฟล์เมื่อสักครู่ นี่ฮะเราก็จะได้โลโก้ขึ้นมานะครับข้างหน้า เลื่อนจัด position นะครับก็เข้าไปที่ตั้งค่าของเรานะครับ ใครที่เอาไว้ข้างล่างนะครับปรับให้มันไซส์เล็กหน่อยก็เอาไว้ด้านล่างนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วเราลองเล่นคลิปดูนะครับ นี่เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่าอยากจะให้ทุกคนได้ความรู้เยอะๆนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะได้มีกำลังใจทำต่อนะครับคลิป Lumafusion เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ย ทำแล้วมันยังไงก็อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ทำไปเยอะแล้วประมาณ40อันนี้เป็นวิดีโอที่41แล้วนะครับสำหรับ Lumafusion เนี่ยแล้วก็จริงๆเนี่ยยอดดูมันไม่ได้สูงนะครับมันสู้ Premiere Pro ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังๆผมก็เลยทำ Premiere Pro เยอะหน่อยนะครับแล้วก็สลับกับเจ้าตัว Lumafusion นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้าอย่าหยุดนะครับอย่าหยุดพัฒนาอย่าหยุดทำวิดีโออย่าหยุดความคิดสร้างสรรค์นะครับทำมันลงไปครับลุยแล้วพบกันใหม่ครับ